ก่อนประคองพักกระแตะกระแตะหัวมันเลงเส้นก่อนประคองอ่ะพักกระแตะเลย ไม่ได้ไปหากระแตะ
วันนี้เป็นวันดีฤกษ์สีพญาวันลูกขอเอิ้นเชิญขวัญ
บอกให้พักก่อนประคองกระแตะ
ดอกนาแม่โพศพเม
นอนลง
ลมก็อย่าพัดอย่าวี เครื่องเส้นไหวเตรียมไว้ครบเรียงแม่โพศพโพสีพวกผีสุบผีซูนก็อย่าวุ่นอย่าวาย ลูกกาเตรียมแต่งกันเป้งน้ำมันให้แต่งก่อนทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์แม่จัดเจงแต่งกายเจงแต่งกายแต่งกอแต่งโกกพวกไม่ดีแต่งกก
เอ๊ะ อันนี้ไปกินแบบนี้
แต่ง กวน กลวยเทียนดอกไม้ ได้มาเชิญบทสรรเสริญ ลูกมาใช้ผลไม้รากไม้ข้าวต้มขนมให้มาชมมาเชยให้ได้เม็ดละหมอก็ละเกียรคนขึ้นยุงขึ้นเรือนะลดเกี่ยวมาเกยบุงแมงจักหล่อนเจาะหนอนก็
นางลงไปนาตะโผหลานไปหาลูกลงไปจานหนีไปได้แหละ
อย่ามีมา
แกเดินไม่ได้มันนา
อ้าวก็เรียกนาตะโผที่ต้องเดินไปไหนล่ะ
กวน
นาตะโพ นาเองก็บอกนะ
นาเองมีตรงไหนล่ะทางนั้น
วันนี้เป็นวันเรียกขวัญเขาเด้อพอ